มาทำผัดเผ็ดปลาดุกอร่อยๆกันค่ะ รสชาติเผ็ดร้อนเป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้มเลยนะคะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันสองช้อนโต๊ะ ใส่พริกแกงใต้ลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยพริกขี้หนูและกระเทียม ในพริกแกงใต้ก็จะมีทั้งขมิ้นและตะไคร้ ก็จะช่วยทำให้ดับกลิ่นคาวปลาดุกได้ ผัดจนเครื่องแกงหอมดีแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ใส่น้ำลงไปกะว่าให้ท่วมปลาเล็กน้อย เพราะเดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไป ระหว่างนี้ก็สามารถปรุงรสไว้ได้เลยค่ะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ผงปรุงรสเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็ชิมรสชาติดูก่อน ชิมรสชาติดูแล้วก็ใส่เนื้อปลาดุกลงไปได้เลยค่ะ วันนี้ใช้ปลาดุกประมาณครึ่งกิโล กระจายเนื้อปลาดุกให้ทั่วกระทะนะคะ สำหรับวิธีล้างคาวปลาดุกก็ไม่ยากเลยค่ะ ล้างด้วยเกลือและน้ำส้มสายชู เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าสัก สองถึงสาม น้ำ เราจะปิดฝาครอบไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ พอครบเวลาแล้วก็กลับด้านปลาดุก จากนั้นก็ใส่ผักได้เลยค่ะ มีพริกไทยอ่อนใบมะกรูดและใบกะเพรา ใส่พริกแดงด้วยก็ได้นะคะ เพิ่มความเผ็ดได้อีก จากนั้นก็คนไปมาให้เบามือแล้วตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ผัดเผ็ดปลาดุกลองไปทำดูค่ะ กับข้าวบ้านๆที่เป็นได้ทั้งกับข้าวและกับแกล้ม และถ้าได้ปลาดุกตัวใหญ่ๆแบบนี้ อร่อยต้องเติมข้าวแน่ๆเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามมาดามเจนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ